โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่ชุดนะเนียนเป็นพวกมันแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าใส่ชุดเนียนเป็นพวกมันหรือเปล่าครับ แต่ที่รู้คือเราได้ชุดมาแล้ว <laughs> รู้แค่นั้นก็พอครับ โอเคครับ ไปต่อเลยครับ ยาวๆ slow slow <laughs> เราก็เดินมาทำเป็นเนียนกับพวกนาซีครับ จริงเราไม่ใช่นาซีหรอกเราเนียนมาเฉยๆไม่มีอะไรฮะ พวกนี้เป็นฝ่ายศัตรูนะครับ ฝ่ายดีก็คือฝ่ายพวกสปาร์ตา ก็คือฝ่ายที่เราอยู่นั่นเองครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะแหกคุก ว้าว ทำเหมือนไอ้นี่เลยป่าวะกัปตันอเมริกันเฮไฮดรา <laughs> อ้าวชิบหาย มันรู้แล้วครับว่ามีนักโทษหลบหนี ก็คือพวกเราแหละครับ ทำไงล่ะครับ นี่แน่ยิงขู่เลย เอาดิ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไม่รู้ละ หนีก่อนแล้ว หนีแล้ว หนีหนีหนีเร็ว หนีหนี เฮ้ย มีเด็กด้วย เด็กหลบไป เฮ้ย เด็กหลบ หลบ หลบ เร็ว หลบ หลบ เดี๋ยวโดนลูกหลง เฮ้ย หลบไปดิ ขึ้นบันได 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 วิ่ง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  โดด โดด โอเค ฟังมันพูดครับ โดดมาแล้ว วิ่งดิ วิ่งดิ ทำไมไม่วิ่งวะ เอาเหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ เฮ้ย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  เข้าไป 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 โอเค โอ้โห เอาเมื่อกี้เราโดนยิงด้วยครับ โอ้โห นี่แน่ ตบ เอ้ย ตบ อ้าว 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 เราโดนยิงครับตอนนี้ โอ้ย เป็นไรไหม โอเค พยุง พยุงครับ ดีมากเพื่อน พยุงหน่อย ช่วยหน่อย เอ้ย แม่งมา โอ้โห ยิง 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 เอ้ย เอ้ย ยอมแล้ว ยอมแล้ว อย่ายิง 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 โอเค โอเค ไม่ยิงกัน <laughs> ผมไม่รู้เรื่อง ผมบาดเจ็บ โอ้ย เราโดนยิง ไปเร็ว ไปเร็ว โอเค นั่งรถครับ คือตอนนี้เราโดนยิงอยู่ครับ เราบาดเจ็บมากครับ ต้องรักษาแผลตัวเอง โอเค บอกให้เรายิงสกัดครับ แต่พอไม่ยิงครับ เราหมอบครับ <laughs> หลบกระสุนครับ ยิงทำไมเปลืองกระสุน ไปแล้ว ยูฮูแบ แบ แบ โอ้ยยิงก็ไม่โดน โอเคครับ เราพ้นแล้วครับ เป็นไงครับ ไม่ต้องยิงกระสุนสักนัด เย่ <laughs> โอเคครับแถมให้ครับ ก็คือด่านเมื่อกี้มันสั้นไปนิดนึงนะครับ
That's great. The armor works wonders.
เมื่อกี้มันจบเร็วไปหน่อยครับแถมให้ครับ อ้าวทางตันเอาไงล่ะครับ
Hold on.
ก็ว่า แบนโอ้เฮ้ย งามเลยทีเดียว โอ้ย
End of the line, huh? Well, there's no helping.
ไม่รู้ละไปละ <laughs> ไปรอตัวละครมันก็เสียเวลานะเราเดินมาเก็บ supply รอดีกว่าครับ ตรงนี้มีอะไรไหม มีกล่องนะตรงนี้มีกล่องเราก็สามารถกดเก็บได้ครับกระสุนอะไรเนี่ย อ๋อกระสุนปืนพกนะครับเปิดไฟให้ดูเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นนะความจริงผมชอบอยู่กับความมืดมากกว่านะครับ อ้าว นั่นเฉยเลย <laughs> จะกระดกลิ้นทำไมเนี่ย ยิงตูดไล่ เอาโดนตะลุมบอล
What if this fuck is not alone?
แม่งมันบอกว่าเป็นนินจา เอาละแม่งจะมาเช็คตรงนี้แล้วเราต้องหาที่แอบครับ Roger เดี๋ยวมันจะออกไปเช็ค มาแล้วออกมาเช็คแล้ว โอเคออกมากี่ตัวเนี่ย2ตัวครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะไปน็อกมันแล้วก็จะเก็บของมา <laughs> แล้วเราก็จะหนีไปอย่างไร้ร่องรอย เราเป็น assassin ที่มียาแอนตาซินทุยคนละอย่างกัน
Let's go check the dead end out.
โอเคไปเช็คทางอื่นไปเช็คทางอื่นไม่มีหรอกทางเนี้ย นี่แน่ชกหน้า มือคนมือคน นี่ชกหน้า เก็บ เรายังไม่ได้กระสุนลูกซองเหรอเนี่ย เอาได้แล้วนี่ไงเอาดานเตี่ยว <laughs> โอ้ตายแล้ว โอเคเรา reload ก่อนครับ ดับไฟ วิธีดับไฟก็คือยิงหลอดไฟให้แตกหรือว่าจะเข้าไปใกล้ๆแล้วกดก็ได้นะครับกดปิดนะ ได้เหมือนกันทั้งคู่ครับ แล้วแต่แบบบางไฟบางหลอดมันไม่สามารถปิดได้นะครับเราก็ต้องยิงนะครับ ก็ แล้วแต่ครับ อุ้ยโหอยู่ๆก็ทำงานไอเวนเอ้ย คือถ้าเราเจอไฟเนี้ยแม่งลำบากมากครับ เพราะว่า <laughs> มันหมุนไปหมุนมาตลอดเวลาเลยครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสามารถยิงให้ มันได้เปล่า แต่นี่เดินมาแล้ว ผมจะไม่ฆ่ามันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมก็จะ เฮ้ย ไปทางนี้ไม่ได้ไฟ เราต้องแอบไปทางที่ไม่มีไฟนะครับ เกือบไปแล้ว ไอ้สามคนนั้นมันเห็นนะครับ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม ต่อยสักทีนึง
Total freaks. Jet black skin, no private, astoundingly perfect. Black eyes with no whites. One so much as looked at you. That's it. Died of pain.
ไฟครับ อยู่ข้างล่าง2ตัว เอ้ย3ตัว ไปแล้วจ้า ไม่เห็นกู ไอ้ควายเอ้ย
He fell hard for one of the whores. He started bullshitting her about getting married, probably to get some freebies off her. So one day, the stupid bitch showed
มานี่ มานี่ เดินมา ไม่เห็นกูจริงๆเหรอวะ โอ้โห นี่กูนั่งเด่นเป็นสง่าเลยเนี่ย
Good looking and all, but
Hello my friend นี่แน่
No, a real tail, a little one like a
เหลือนี่คนหนึ่ง
They found taking her residence at the filtration camp. Never noticed.
มันเห็นมันสงสัยแล้ว
From now on, I check for tails first.
พยายามดับไฟให้หมดนะครับ พวกมันโง่ครับ มันไม่รู้ว่าไฟดับหรือไม่ดับอะไรยังไง เป็นว่าเราดับไฟไว้ดีกว่าเยอะนะครับ ปุ๊บ ชกเขาให้ โอเค เก็บกระสุนหมดครับ เก็บกระสุนด้วย นอนสบายเลย นอนสบายเลย น้อย นอนสบายเลย เด้ง โอ้โห ถึงกับโกง รีโหลดสิ 1 2 3 อ้าว ยังไม่ครบ ปิดประตูครับ เพื่อไม่ให้คนข้างในมันออกมาครับ นี่เป็นแผนที่ดีครับ โอเค เราไปต่อเลยครับ ไฟครับ ปิด ผมไม่ชินกับความสว่าง มีไฟ ไม่เป็นไรเราผ่านพ้นมาแล้ว เปิดประตู เฮ้ย ใครอะ ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว โอเค มันยอมแล้วครับ เราก็จะไม่ฆ่ามันครับ ความจริงเราจะฆ่ามันก็ได้ครับ แต่เราไม่ฆ่าครับ เราเป็นคนดีไง <laughs> รู้ไว้แค่นี้แหละ ขอกระสุนไปแล้วกันนะ ไม่ฆ่า ผมไม่ฆ่า ปิดไฟด้วย ผมไม่ชอบแสง ไปละ เป็นไงครับ เราไม่ฆ่าครับ เราเป็นพระเอกครับ เราจะฆ่าคนทำไมครับ เราอยู่อย่างสันติดีกว่าครับ มีอะไรไหมมีกล่องนะตบตากูไม่ได้หรอก ไปไหนต่อวะ <laughs> อ๋อมุดท่อ โอเคเข้าไปเราไว้ชีวิตมันครับ เราไม่ฆ่าครับ บอกแล้วครับว่าไม่จำเป็นก็ไม่ฆ่า อ้าวแมงมุม <laughs> ตกใจเหรอที่พระเอกมา